สวัสดีค่ะ อีหล่าใส่ฝอยเหล็กกันตัว น้องไทเกอร์ล้างถ้วย โอ้โห น้องไทเกอร์ล้างถ้วย ล้างถ้วย กวาดบ้านถูบ้านขัดห้องน้ำ แล้วก็มาล้างถ้วยให้แม่เปิ้ลนะคะ อ๋อหอ นี่เป็นลูกชายคนโตนะคะ น้องไทเกอร์นะคะ ของ Japlesaiha เช้ามาก็จะทำล้างถ้วยทุกวัน เพราะเขาทำอยู่ที่บ้านย่าทุกวันเลยนะคะ ล้างถ้วย ล้างจานนะคะ กวาดบ้านถูบ้านขัดห้องน้ำ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไทเกอร์เขาก็รดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ มา ในบ้านนี้ก็ อึ๊บ นี่นะคะ กวาดบ้านแล้วถูบ้านแล้วขัดห้องน้ำแล้วนะคะ ไทเกอร์ทำเองนะคะ ทำทุกครั้งเลยนะคะ นี่นะเขาก็จะมีแปรงขัดนะคะ คุณแม่ดอกจันบอกว่าให้ใช้แปรงยาว น้องไทเกอร์ก็ขัดห้องน้ำบ้านสะอาดนะคะ ขัดห้องน้ำนะคะ นี่พื้นไทเกอร์ก็กวาดถู ตรงนี้นะคะ ก็จะทำห้องให้น้องไทเกอร์ ขอบพระคุณคุณแม่ดอกจันมากๆนะคะ ที่เมตตาสงสารนะคะ น้องไทเกอร์นะคะ เพราะว่าร้อนนะคะ ไม่มีห้องนอน ก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวช่างจะมาอีก 2 วันนะคะ ช่างเขายังติดทำบ้านอยู่ ตรงนี้ก็ขัดห้องน้ำนะคะ ไทเกอร์ขัดห้องน้ำ ห้องตรงนี้จะเป็นห้องไทเกอร์นะคะ นี่เป็นประตูหน้าต่างนะคะ ประตูหน้าต่าง ตัวนี้ก็จะเจาะหน้าต่างนะคะ ย้ายพวกนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องของพ่อลอยนะคะ อ้าว ว้าว ไทเกอร์เก่งมากเลย กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดห้องพ่อลอยนะคะ อื้อหือ ตาต้องปลื้มแน่เลยเนี่ย นี่นะคะ ไทเกอร์ก็กวาดบ้านถูบ้านนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ไทเกอร์เก่งมากๆเลยนะคะ ถูห้องให้แม่ด้วยนะคะ นี่โอ้โหนะคะ ตรงนี้ก็ถูให้แม่ด้วยนะคะ ป๊าด เงาเหลี่ยมขนาดเลยลูกไส้แม่พี่น้อง นี่นะคะ ก็ถูบ้านให้แม่นะคะ สะอาดเลี่ยมเลยนะคะ สบายอุรา นี่ค่ะ นี่ไทเกอร์นอนอยู่ตรงนี้นะคะ น้องไทเกอร์นะฮะ นอนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราก็ขายผ้าถุงผ้าแพรวานะคะ ใครสนใจแอดไลน์มาเลยค่ะ 0971325299 นะคะ 0971325299 ค่ะ ผ้าแพรวาของเรา ไปดูต้นไม้น้องไทเกอร์รดน้ำต้นไม้ดีกว่าค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็เจ๊เปิ้ลก็รู้สึกว่านะคะ เบาแรงลงเยอะเลยนะคะ เนี่ย น้องจะมาทำความสะอาดโต๊ะม้าหินอ่อน แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะคะ ไทเกอร์เป็นเด็กไอ้ตั้งใจนะคะ เป็นเด็กที่ตั้งใจนะคะ เนี่ยเขาจะรดน้ำ รดจนนี่เลยค่ะ แฉะเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ล้างถ้วยอยู่นะคะ นี่นะคะ น้องไทเกอร์ก็เดินรดน้ำ บ้านก็สะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เนี่ยน้องไทเกอร์ก็มารดน้ำ ยังล้างถ้วยอยู่เลยนะคะ ว่าจะพาไปดูต้นไม้หน่อยก็ น้องไทเกอร์รดจนชุ่มจนฉ่ำเลยให้ป้าพัดนะคะ โอ้โห อันนี้ตาชาติให้ 100 โอ้โห ได้ทิป 100 อ๋อ ตาชาติอายเนี่ย อายเลยมาเห็นลูกล้างถ้วย <laughs> ปาด เบิ่งหลานเนี่ยพี่น้อง แม่ดอกจัน พี่พัด เห็นหรือเปล่า พี่วรรณภา โอ้โห ลุงโจ้ ป้าถั่ว หลายๆท่านเห็นหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โห ลูกชายข่อยแม่พี่น้องค่ะ เบาแรงมากเลย ขัดห้องน้ำ ถูบ้าน บนบ้านก็ถู บนบ้านก็ถูแล้ว ในครัว ในห้องน้ำ ขัดห้องน้ำสองห้อง ถูห้องตาลอย แล้วก็ถูในครัว แล้วก็ถูในบ้าน กวาดหน้าบ้าน รดน้ำต้นไม้ แล้วก็มาล้างถ้วย แล้วก็กินข้าว ตาชาติเห็นอาย ทิปให้ 100 บาท ตาชาติชม ตาชาติมาเห็น ปาดโธ่ เบาแรงแม่เลย ไทเกอร์ขอบคุณครับ โอ้บอกไทเกอร์ขอบคุณครับก็ยกมือขอบคุณ <laughs> สั่งได้ทุกอย่างขอให้สั่งไทเกอร์ นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูต้นไม้นะคะ ไทเกอร์ล้างถ้วยล้างจานเอาไว้ข้างนอกนะคะถ้วยจานชามเพราะว่า ยังจะทำห้องอยู่นะคะยังไม่เอาเข้ามานะยังเสร็จ ไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเราจะทำห้องตรงนี้ให้น้องไทเกอร์นะคะ แล้วก็ทำตรงนี้นะคะทะลุออกไปแล้วก็จะยื่นออกไปห้องหนึ่ง ทำห้องน้ำค่ะ เพราะน้องไทเกอร์เขาขึ้นไปข้างบนแล้วมันร้อนนะคะ ข้างบนร้อนเนี่ย เช้าบอกให้มากวาดบ้านถูบ้านนะคะ นี่นะคะ น้องก็ขึ้นมาเพราะว่าเรายังไม่ได้ตีฝ้านะพี่น้องเนาะก็จะร้อน เฮ้ยขนาดยังไม่ตื่นถึง กลางบ้านเลยเด้อพี่น้องค่ะอบอ้าวมากเลยนะคะเนี่ย อบอ้าวนะคะเนี่ย อบอ้าว โอ้โหให้น้องไทเกอร์มากวาดบ้านถูบ้าน ถูเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายใบหนุ่น นะคะแล้วก็เป็นหิ้งพระแล้วก็หิ้งแม่นะคะ โอ้ แม่ใบ เห็นหลานทำความสะอาดบ้าน ยิ้มเปื่อยๆแล้วยิ้มเปื่อยๆแล้ว ยายใบยิ้มเปื่อยๆแล้ว โอ้ยอบอ้าวนะพี่น้อง อ่อนเอา ถูบ้านแล้ว โอ้ยเปิดประตูออกมาเย็นค่ะ ในบ้านมันอบอ้าว อันนี้จะเป็นต้นไอ้นี่นะคะต้นเขาเรียกว่าต้นพญายักษ์ เห็นมี FC ถามอยู่นะคะเนาะ น้องไทเกอร์ยังล้างถ้วยไม่เสร็จเลยนะคะนู่น ข้างล่าง โอ้เห็นตาชาติไหมคะนู่นตาชาติไกลๆนู่นน่ะ ตาชาติเอาข้าวให้หมูนะคะ ตาชาติเห็นไทเกอร์ ล้างถ้วย กวาดบ้านถูบ้านขัดห้องน้ำเลยรีบเอาเงินมาให้ ไทเกอร์นะคะลูกชาย100 บาทนะคะ น้องไทเกอร์ ล้างถ้วยล้างถ้วย เบาแรงลงเยอะเลยค่ะ ถ้วยก็ไม่ได้ล้าง ห้องน้ำไม่ได้ขัด <laughs> บ้านไม่ได้ถู <laughs> น้องไทเกอร์มาช่วย หนูก็เหนื่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่ คือเราเป็นงานของเราทั้งขายของนะคะ แล้วก็ ไปรับของมาขาย แล้วก็ ไปส่งของนะคะ คือพวกนี้น้องไทเกอร์จะไม่เก่งนะคะ แม่ก็เลยต้องทำเอง น้องไทเกอร์จะเก่งเรื่องครัว เขาก็ทำกับข้าวกินเองของเขานะคะ เพราะว่าเขาต้อง กิน อะไรเขาเรียกว่ากินกับข้าวของเขานั่นแหละค่ะพี่น้อง สีบ้านที่ทานะคะ นี่หลังคาที่ใส่ใหม่ โอ้สวยมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วก็ปลื้มนะคะ ตรงนี้ว่าจะให้ช่างว่าจะเอากระจกมาใส่ให้นะคะ แต่ เขายังไม่มาใส่ให้เลย มันแตกนะเนาะ นี่นะคะ สีนะคะ สีถ้าเรามาดูใกล้ๆมันจะออกเหมือนไม้สักเลยนะคะ ออกสีแดงๆเนาะ สีแดงๆนะคะ แต่พอดูไปไกลมันเป็นสีออกทึบๆมืดๆนะแต่สวยนะสีนี้สวยอยู่ สวยนะเนี่ยดูใกล้ๆจะเป็นสีออกแดงๆอันนี้เขาคือเขาทับไปหลายรอบนะคะ ถ้าทับไม่หลายรอบจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะบังเอิญก็ทับหลายรอบก็เลยเข้มหน่อย ระเบียงตรงนี้นะคะ เนี่ย เราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าฝนมันโดนนะคะสาดมานะคะ ระเบียงตรงนี้ก็จะพังหมดเราก็เลยเปลี่ยนนะเปลี่ยนระเบียงใหม่หมดเลย เพราะว่าตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ เราค่อยทำตีตรงนี้ยื่นออกไปนะเป็นสังกะสีนะคะ ยื่นไปข้างหน้า เวลาสาดมาก็จะไม่โดนตรงนี้ ทำสังกะสียื่นออกไป ไทเกอร์ก็รดน้ำต้นไม้เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็ ของของเราก็คุมไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีขี้ฝุ่นนะคะ ขี้ฝุ่นพวกนี้เราก็ทำเป็นโล่งไว้ พี่น้องขานี่ เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างค่ะ นี่จะเป็นเสื้อผ้าของพวกเรานะคะ เนี่ยเพราะว่าไม่มีตู้เนาะ เรายังไม่ซื้อตู้นะคะ เราก็เลยคุมแบบนี้ไว้ เป็นของใช้ของอะไรนะคะ พวกเสื้อผ้าคุมไว้ก่อน ถ้าอยากเอาก็ค่อยมาเปิดผ้าเอาเลย แต่เราทำความสะอาดทุกวันนะคะ บ้านนี้ หาที่แบบว่าจะรกก็ ไม่ค่อยจะมีค่ะ ก็จะเป็นโล่งส่วนมากนะคะ เพราะทำบ้านใหม่มันก็อันไหนไม่ใช้แล้วก็ทิ้งนะคะ เนี่ย ให้ดูต้นไม้เขียวชอุ่ม นะคะ พามาชมต้นไม้เนาะน้องไทเกอร์จะรดทุกวันนะคะ เราไม่ต้องบอกเขานะคะเดี๋ยวเขาทำเอง เพราะเขาจะรู้ เวลารู้งานของเขางานแบบนี้เขาสงสัยเขาทำ ไม่ใช่สงสัยนะคะเขาบอกย่าให้ทำทุกวันนะคะ สวยนะคะ ต้นไม้ของเราเลี้ยงไว้นะคะ พวกนี้นะคะเราก็ ส่วนมากก็จะไม่ได้ซื้อนะคะก็จะเป็น ไปที่ไหนนะคะไปแจกของมั่งนะคะ เจอเราก็ขอมานะคะมาชำมาปลูกแล้วก็มาเพาะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ เป็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้เพาะนะคะหนูส่วนมากหนูจะเพาะ เป็นต้นเล็กๆอย่างนี้แล้วก็เพาะไว้เพาะไว้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ย เพาะมันก็แตกใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมานะคะ หนูก็จะเพาะไว้แล้วก็ ชอบค่ะแต่ว่าส่วนมาก เราก็ เพาะไปแล้วก็ โหต้นนู้นเอ็นเลย นี่นะคะก็เป็นต้นไม้ที่เรา อาจจะเก็บไว้มั่งนะคะเป็นแม่พันธุ์มัน นอกนั้นเราก็เป็น ของให้พี่พัฒน์นะคะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นต้นบอน นะเนี่ย ไทเกอร์รดน้ำฉ่ำเลย เราเข้ามาอย่างนี้ก็สดชื่นนะคะ เป็นโรงเก็บดอกต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนเนาะข้างบ้าน รถ นี่ค่ะ แล้วก็มีต้นนางกวักนะคะ Japlesaiha จะชอบนะคะหนูจะชอบมากเลยนางกวักเขาจะสวยนะคะ สวยมากๆนะคะ ปลูกง่ายด้วยนะคะขึ้นง่ายด้วยนะคะ ส่วนมากจะเป็นนางกวักเยอะมากในนี้นะคะ นางกวักจะขึ้นเต็มเลย อันนั้นก็จะเป็นพวก ต้นไม้นะคะที่เรามาเพาะ อย่างนี้นะคะก็ไม่รู้มันเรียกอะไรมั่ง ต้นไม้เราเพาะไว้ ก็จะมีเก้าอี้นั่งนะคะ นั่ง ค่ำๆมาก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนจะขึ้นไลฟ์สด นั่งชมต้นไม้ ออกลูกเต็มเลยนะคะ คือเอาไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ ไม่รู้งูจงอางหรือแก้วสารพัดนึกก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ออกเต็มกระถางเลยค่ะ สบายใจมากนะคะ เวลาเรามา นั่งแล้วก็อากาศเย็นๆ นี่มันเป็นหลังคาแบบว่า เป็นผ้านะคะ เป็นผ้าเขียวเขาเรียกว่าอะไร ตะข่าย หลายรอบนะคะเนี่ย 2-3 รอบนะคะ ไม่ใช่ชั้นเดียว ถ้าชั้นเดียวมันจะโดนแดดนะคะ โดนแดดต้นไม้ก็จะตาย ต้นไม้จะสวยนะคะ ถ้าเรา ทำแบบว่า หลายรอบหน่อย แล้วก็แดดไม่ถูกเขามาก แดดลำไรนะคะ แล้วก็ เราปลูกเขาไว้อย่างนี้นะคะ ออกอย่างนี้นะคะ นี่เวลาหนูเพาะมันจะเยอะนะคะ แบบนี้แล้วก็หนูก็จะมาแบ่งนะคะ ใส่กระถาง พอมาถูกกระถางแต่ละกระถางนะคะ เรามาใส่แยกแต่มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันจะเป็นกอใหญ่ๆนะคะ เนี่ย มันจะเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่แล้วก็สวยนะ เป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไม่ได้ชมนะคะ เป็นคนปลูกต้นไม้ได้แบบว่า แตกกอแตกหน่อเยอะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้สวยนะคะเพราะเราใส่ขี้หมูนะคะ มีขี้หมู อันนี้เราก็เพาะไว้นะคะ เนี่ย เยอะมากค่ะเนี่ย ต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นพวกส่วนมากจะเป็นพวกบอนสีนะคะ ก็จะเพาะไว้ เพราะว่า ไว้ให้พี่พัดนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นถุงเงินนะคะ ถุงเงินหนูก็เพาะไว้นะคะ เป็นแบบ ไม่ต่ำกว่า50ต้นนะ คือเรา เพาะไว้นะคะ จะเป็นคือถนัดนะพี่น้องขาบอกใช่ไงคือเป็นคนที่ถนัดในการปลูกต้นไม้นะคะ แต่ว่าเราไม่รู้จักว่าเราจะขายยังไง ขายไม่ขายยังไงจะไปขายยังไง แต่บ้านเราเนี่ยปลูกอย่างนี้นะคะ ไม่เห็นมีใครมาถามซื้อนะคะ เพราะว่าเขาก็ มองว่าไม่สำคัญนะเนาะ ไม่สำคัญ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปดูไทเกอร์ไทเกอร์เสร็จหรือยัง อ้าว มีคนมาส่งแล้วนะคะ อ๋อ